แสงแดดเช้านี้สว่างจ้ามากบนดินแดนสายรุ้ง ไอศครีมที่นี่ทำจากก้อนเมฆสีพาสเทล และมีแม่น้ำช็อกโกแลตไหลริน ปุยฝ้าย ก้อนเมฆเล็กๆ ที่มีปีกผีเสื้อกำลังตื่นนอน โอ้ย ปุยฝ้ายร้อง แม่น้ำช็อกโกแลตกำลังไหลเร็วขึ้นเพราะร้อนมาก น้องหมีหนึบหนับ หมีกัมมี่ตัวใหญ่ที่ชอบว่ายน้ำโผล่หัวขึ้นมา น้องหมีบอกว่าถ้าไอศครีมละลายหมด เราจะกินอะไรดีล่ะ ปุยฝ้ายคิดได้ทันที ปุยฝ้ายบินขึ้นสูง เขาสะบัดตัวจนขนปุยฟูเต็มที่ แล้วกางปีกใหญ่สร้างร่มเงาเย็นฉ่ำให้ทั่วทั้งดินแดน ลมเย็นๆพัดมา ไอศครีมหยุดละลาย น้องหมีหนึบหนับดีใจกระโดดกอดปุยฝ้าย พวกเขาฉลองด้วยการกินน้ำพุโซดาสีรุ้งอย่างมีความสุข